Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของชาววันพฤหัสในช่วงปักหลัง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ว่าดวงชะตาความรักของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ ชาววันพฤหัสอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ย ก็อยากให้ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆชาววันพฤหัสนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนี่ย หลายๆท่านเนี่ยมันจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ หลายท่านเนี่ยอาจจะเริ่มทำกิจการหรือว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทำในสิ่งที่เรามีความรับผิดชอบที่เยอะมากขึ้นกว่าเดิม อยู่ในจุดที่เราจะต้องเป็นที่พึ่งพาให้กับคนรอบข้าง เป็นเสาหลักให้กับครอบครัว หรือว่าเป็นคนที่ต้องคอยเหมือนช่วยเหลือ คอยให้คำแนะนำ เป็นเสาหลักของคนในที่ทำงาน เป็นที่พึ่งพาของเพื่อนร่วมงานนะคะ สถานการณ์เราในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนี่ย มันก็อาจจะมีความตึงๆ ไม่ค่อยรู้สึกที่จะโหยหาความรักสักเท่าไหร่ The Hermit นี่บ่งบอกถึงการที่คุณมีความรู้สึกว่าอยากอยู่ด้วยตัวของคุณเอง อยู่ตัวคนเดียว อยู่กับความไม่วุ่นวาย อยู่แบบสันโดษ ไม่ค่อยอยากยุ่งกับใคร ไม่ค่อยอยากไปสุงสิงกับใคร เป็นช่วงเวลาที่เราจะใช้ความคิดใช้จินตนาการในการวางแผนว่าจะเอายังไงต่อไปกับชีวิตดี ด้วยความเป็นเจ็ดถ้วยค่ะ มันบ่งบอกถึงความคิดที่เราฟุ้งซ่านเนาะ วางแผนไปเรื่อยนะคะ จินตนาการไปว่าเออเราจะต้องทำอะไรต่อไป เลยไม่ได้มีเวลาว่างที่จะมาคิดเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยปักหลัง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะคะ จะโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ไม่ได้หมายความว่าการงานมันประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง เพียงแค่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หลายๆอย่างมันเริ่มลงตัว มันเริ่มนิ่งมากขึ้น เลยอาจจะมีเวลาว่างนะคะ หรือเหมือนกับ มีเวลามาคิดต่อยอดว่าเราจะเอายังไงกับเรื่องงานการดี ทุกคนนะคะ เราอาจ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ ขออภัยเนาะ ชาววันพฤหัส หลายๆคนเนี่ยก็เลยไม่ได้มานั่งคิดเกี่ยวกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ พลังงานมันบ่งบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมา หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่บางทีเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมืดแปดด้านเหมือนมันมองไม่ออกอะค่ะว่าเราจะเอายังไงต่อไปกับหัวใจดีนะคะถามว่าเหงาไหมเอาจริงๆเนี่ยชาววันพฤหัสประจำช่วงเดือนสิงหาคมปักหลังนี้เนี่ยมันมีความเหงาเยอะมากมันมีความเหงาสูงมากเป็นเพราะความเหงาเนี่ยแหละทำให้คุณเองเลยอยากที่จะทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมพยายามหาความวุ่นวายหาภาระให้ชีวิตนะคะทำงานเสริมทำอะไรที่มันมีความหลากหลายหารายได้หลายช่องทางเพื่อให้มันกลบเกลื่อนความเหงาของคุณเนาะเออคนโสดมันก็ยังมีความเหงาๆอยู่นะคะเราก็ยังมีความเหมือนกับหลายๆท่านยังนึกถึงคิดถึงอดีตที่ผ่านมาแต่มันไม่ได้เป็นความคิดถึงที่คุณอยากจะกลับไปนะชาววันพฤหัสเป็นความคิดถึงที่เหมือนกับคุณรู้สึกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณเองก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะเหมือนเรากำลังพยายามปลอบใจตัวเองพยายาม ให้คุณค่าให้ความสำคัญกับตัวเองอยู่ว่าเออในช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่เก่งมากๆนะกับการที่จะเป็นที่พึ่งพาเป็นช้างเท้าหน้าเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวหรือว่าเป็นคนที่พยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อคนรักพยายามทำทุกอย่างสร้างทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปในทิศทางที่ดีมันไปในทิศทางที่มีความก้าวหน้าต้องการให้รักเกิดความสมบูรณ์นะคะแต่มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ความรักเราอาจจะไปไม่รอดหรือมันมีอุปสรรคที่ทำให้คุณเองต้องยุติความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เนาะใครที่เพิ่งเลิกลากันนะคะหรือว่าใครที่เลิกลากันมาสักระยะแล้วเป็นแม่ม่ายเป็นพ่อม่ายที่เข้ามาฟังใน ในดวงชะตาในครั้งนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่ามันเหมือนเรากำลังจะหลุดพ้นจากปม เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะแต่มันจะกลายเป็นการที่คุณกำลังจะยอมรับความจริงมากขึ้นกลับไปนั่งคิดกลับไปทบทวนในสิ่งที่มันผ่านๆมาเนาะว่าเออมันจะไปในทิศทางไหนจะไปยังไงดีเราเองก็เก่งมามากพอแล้วหลายๆท่านอาจจะเป็นสถานการณ์ประมาณนี้นะคะ The World ค่ะมันเป็นความว่างเปล่าเป็นตัวตนที่ว่างเปล่าแต่ก็รายล้อมไปด้วยความหวังรายล้อมไปด้วยความสุขณวันนี้คุณอยู่แบบโสดอยู่แบบอิสระอยู่แบบไม่ผูกมัดมีครอบครัวให้ต้องได้ดูแลหรือว่ามีภาระให้ต้องได้จัดการมีหน้าที่การงานให้ต้องได้รับผิดชอบคุณก็รู้สึกว่าณวันนี้คุณมีความสุขแล้วนะคะเออโฟกัสเรื่องเงินโฟกัสเรื่องงานพยายามกอบโกยมากกว่าที่จะไป สนใจเรื่องความรักมันจะเป็นประมาณนั้นไปเนาะชาววันพฤหัสบดีนะคะส่วนใครที่มีแฟนที่ใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่ร่วมกันอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าในช่วงปักหลังนี้นะคะคุณเหมือนกับคุณไม่ค่อยอยากที่จะ ไปสุงสิงกับคนรักเท่าไหร่หรือไม่ค่อยอยากให้คนรักมาเจาะแจ๊ะไม่ค่อยอยากให้แฟนมาวุ่นวายยิ่งใครนะคะเป็นรักระยะห่างคุยกันแบบทางไกลคุณเองก็ยังจะมีความห่างไกลกันแต่ก็ยังพูดคุยกันนะคะเหมือนเราจะรู้สึกสบายใจมากขึ้น กับการที่ อยู่กันแบบไกลๆรักกันแบบไกลๆเนี้ยแหละดีแล้วมันยิ่งเป็นความรู้สึกที่ คิดถึงโหยหารักมากขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าคนคุยหรือแฟนคุณเนี่ยเริ่มทักหาคุณบ่อยขึ้นนะคะพยายามมาพูดคุยมีประเด็นเรื่องความหึงหวงมาเจาะแจ๊ะวุ่นวายอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ชาววันพฤหัสเกิดความรู้สึกรำคาญเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย นะคะแล้วก็จะมานั่งคิดว่าเราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้ดีเพราะคุณนะคะ The World เนาะมันเป็นพลังงานแห่งความที่ยังรู้สึกว่าต้องการความเป็นอิสระ ยังไม่ได้ต้องการความผูกมัด ไม่ต้องการให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายหรือก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวของคุณบางทีคุณทำงานมาเหนื่อยๆคุณอยากพักคุณอยากอยู่เงียบๆไม่อยากมาทะเลาะหรือไม่อยากมามีปัญหาเล็กๆน้อยๆมีประเด็นที่มันอาจจะเป็นประเด็นงี่เง่าตามภาษาคนรักทั่วไปแต่คุณรู้สึกว่าในครึ่งเดือนนี้อะค่ะคุณมีเรื่องต้องทำหลายอย่างคุณเลยไม่อยากจะมาคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะคนที่เกิดในวันพฤหัสระวังว่าความรักความสัมพันธ์มันอาจจะจืดชืดมันอาจจะไม่ได้หวือหวามันจะมีระยะห่างความมีระยะห่างตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่อาจจะมีอิทธิพลของบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะก็ต้อง balance เนาะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักให้ดีๆนิดนึงนะคะใครที่ มีความสัมพันธ์แบบคุยคุยกันอยู่หลายๆท่านอาจจะคุยกันผ่านทางโลกออนไลน์เนาะคุยกันผ่านทางไกลคุยกันกับคนที่อายุมากกว่าหรือว่าจากเดิมที่เราเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันเป็น partner กันเป็นคนที่เคยทำงานร่วมกันเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเจ้านายลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันอาจจะอยู่ในวงการของการทำงานหรือลูกค้า นะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ หลายๆท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็มีเกณฑ์เช่นเดียวกัน พลังงานของคนเหล่านี้อะค่ะ เหมือนกับว่าในการเข้ามาเนี่ยมันอาจจะยังทำให้คุณกลัวกับการตัดสินใจที่จะชัดเจนด้วย เพราะว่าอะไรนะ เพราะคุณมองว่าถ้าเราตัดสินใจชัดเจนไปแล้วเนี่ย เวลาที่คนรอบข้างมองเข้ามา เขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะคบหรือพัฒนาความสัมพันธ์ในแบบผลประโยชน์ มันก็เลยทำให้คุณเองเริ่มวางตัวมากขึ้นนะคะ ชาววันพฤหัสมีความวางตัวในความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิม ใครที่ยังไม่ชัดเจนมันก็ยังจะมีโอกาสได้พูดคุยกันไปเนาะ แต่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยก็ยังไม่เห็นถึงความชัดเจนนะคะ The Hangman เนี่ยมันบ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ที่ยังต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ยังจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไปก่อน แต่ต้องบอกว่าอย่างน้อยมันก็จะมีความสบายใจ มันยังจะเป็น safe zone เป็นที่พึ่งพา เป็นคนที่คอยให้คำแนะนำ คอยปรึกษา ส่วนใหญ่เราก็จะคุยเรื่องงานนะคะ ให้คำแนะนำหรือว่าพูดคุยปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงว่าจะทำอะไรต่อไปดี เหมือนคอยปรึกษากันได้ในทุกๆเรื่องสถานการณ์ก็จะเป็นแบบนั้นไปนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนาะ คนรักคนที่คุณคุยหรือคนที่มาจีบคุณเนี่ยมีของมีค่ามาให้นะคะ หรือพยายามยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคอย support นอกจาก support เรื่องของความคิดแล้ว ก็จะ support ในเรื่องของ มูลค่าด้วยนะคะ เพื่อทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ได้โดดเดี่ยว คุณยังมีใครสักคนที่ยังอยู่ข้างๆ อยู่เคียงข้างอยู่นะคะ ชาววันพฤหัสก็ถือว่าดวงชะตาความรักเนี่ยมันไม่ได้หวือหวา แต่อย่างน้อยมันก็เป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณเองเนี่ยอาจจะกระชุ่มกระชวยหัวใจขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใช่ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีค่ะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่า วันนี้สวัสดีนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ความรักของชาววันพฤหัสบดีทุกๆท่านนั้น มีแต่ความสุข มีแต่ความราบรื่นเกิดขึ้น